สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายพามาเข้าโคกเก็บเห็ดเนาะค่ะ วันที่ 31 ตุลาเนาะค่ะ พ.ศ. 2565 ค่ะ สวัสดีค่ะ เก็บเห็ดนำกันกับยายเด้อจ้าเด้อ เห็ดน้ำหมอกเนาะจ้ะ สว่างแล้วเนาะค่ะ มันก็จะบ่ค่อยเกิดหลายดอกเนาะค่ะ เพิ่นก็จะเบิดฤดูเพิ่นแล้วค่ะ ก็จะเบิดยามออกเพิ่นแล้ว ยามเกิดเพิ่นแล้วเนาะจ้ะเนาะ โคกก็เป็นสีเงียบๆ ยายสิพาย่างหาอีกก่อนเนาะค่ะเนาะ ป๊าด จีนี่พี่น้องเบิ่ง หน้าเหล่เนาะจ้ะ ไข่หน้าเหล่ เห็ดก็หายากพอสมควรเนาะค่ะ เขาเจ้าไต่ยามมื้อคืนหลาย แต่ว่าแข็งงามแท้จ้ะ เห็ดน้ำหมอกเนาะพี่น้อง ย่างโดนๆ ค่อยพ้อดอกหนึ่งเนาะพี่น้อง โอ้ย หายากคักจ้ะ โอ้ ดอกนี่แหมพี่น้อง เหลือใกล้ตายอยู่ ก็สิพอได้ซุปนี่ล่ะพี่น้อง แกงหน่อยหนึ่งเนาะจ้า บ่ทันคนพี่น้อง โคกก็แห้งเนาะ โคกก็แห้ง อันนี้ก็เกิดซ้าจ้ะ เกิดซ้า คนเราก็คนมาไต่นะจ้ะ ป๊าดพี่น้อง เห็ดปวกเนาะจ้ะ จะย่างออกโคกแล้วจ้ะ โอ้ บังไว้ถ่าลูกถ่าหลานเนาะ เจ้าที่เจ้าทางก็ได้ ได้แกงแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ แกงแล้วจ้ะ ปวกตาบเนาะจ้ะเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง เพิ่นว่าเดือน 4 เดือน 12 แล้วเนาะ เดี๋ยวออกอยู่เนาะอีหล่าเอ้ย ดอกนี้งามพี่น้อง ดอกนี้งามนะจ๊ะ นุ่มๆ อยู่นี่ดอกนี้จ้ะ โอ้ ได้แกงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย นี่แหละสิแกงแซ่บจ้ะ เห็ดรวมเห็ดหลายอย่างเนาะจ้ะ ปวกก็ได้สามดอก ไป ย่างหาอีกเบิ่งก่อนนะจ้ะเนาะ เพื่อได้จ้ะ ป๊าดพี่น้อง มันหลงเหลืออยู่เนาะจ้าเนาะ มันหลงเหลืออยู่ จ่งไว้ถ่าลูกถ่าหลานนี่ต้น แข็งเป๊กเลยพี่น้อง ป๊าด พ้ออีกพี่น้อง พ้ออีกเนาะจ้าเนาะ ยังเหลืออยู่จ้า เห็ดไข่เหลืองจ้ะ แต่ว่าดอกแข็งดีดีพี่น้อง ดอกแข็ง ไป ยายสิพาย่างเลาะเบิ่งแถวนี้อีกก่อนจ้ะ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า อู้ เบิ่ง เพิ่นก็จะเป็นแตกๆ นะจ้ะ เบิ่ง หน้าเพิ่นสิแตกและแหงจ้ะ เพราะว่าเห็ดหน้านี่เดือน 11 12 นี่มันจะเป็นแบบนี้เนาะจ้ะ แต่ว่างามแข็งดีจ้ะ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง อู้ บานแล้ว เอาได้บ่น้อพี่น้องเอ้ย โอ้ ก็สิเอาได้อยู่จ้ะ พอได้อยู่ เพิ่นแข็ง แข็งอยู่เนาะจ้ะ เป็นเชื้อเด้อ ขานี่เป็นเชื้อเด้อ อีหล่าเด้อ เป็นเชื้อต่อปีหน้าเด้อ อำลาพาจากเด้อ ปี 65 เห็ดคือสิเซาเกิดดอกค่ะ เกิดก็สิเกิดบ่หลายเนาะ ปี 66 ก็สิพ้อกันใหม่เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย คลิปเก็บเห็ดจ้ะ ยายเยาว์ channel ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยค่ะเด้อพี่น้อง ยายสิได้ลงกลับบ้านเด้บัดนี้ สวัสดีค่ะพี่น้อง จ้า จ้า ยายสิลงกลับบ้านจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า จ้า ยายเยาว์ channel สิพาลงโคกเด้อค่ะ ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เด้อค่ะ กำลังแรงใจ สวัสดีค่ะ